ข้อที่หนึ่งนะครับของน้ำมันมะพร้าวนะครับน้ำมันมะพร้าวมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า เอ็ม ซี ที นะครับ เอ็ม ซี ที ย่อมาจาก Middle Chain Triglyceride นะครับแปลง่ายๆก็คือเป็นไขมันไตรกลีเซอไรด์สายกลาง หลายคนบอกอยากจะเจาะลึกหน่อยหมอมีแต่ใครพูดว่าไอ้สายกลางเนี่ยมันดีนู่นอย่างนี้อย่างนี้นะผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไขมันเนี่ยถ้าเราแปลกันแบบจัดกลุ่มง่ายๆก็จะมีสายสั้น สายกลางแล้วก็สายยาวเวลาที่เป็นสายยาวเนี่ยก็หมายความว่าร่างกายต้องใช้เวลาย่อยให้สายยาวเนี่ยค่อยๆสั้นลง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 แล้วพอมันกลายเป็นกรดอะมิโนเล็กๆถึงจะเปลี่ยนเป็นพลังงานได้ดังนั้นยิ่งสายยาวมากเหมือนเชือกครับต้องใช้กรรไกรตัดหลายอันเหมือนกันครับดังนั้นไขมันที่สายยาวก็จะเผาผลาญได้ช้ากว่าไขมันสายสั้นแต่ต้องเข้าใจก่อนนะครับคำว่า ไขมันสายกลางที่อยู่ในน้ำมันมะพร้าวไม่ใช่ทั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของน้ำมันมะพร้าวเป็นไขมันสายกลางนะครับไม่ใช่นะครับมันจะมีทั้งไขมันสายสั้น ไขมันสายกลางแล้วก็ไขมันสายยาวด้วยแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสายยาวแล้วมีประมาณไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เป็นสายกลางดังนั้นก็หมายความว่าเวลาเรากินน้ำมันมะพร้าวไปครับไม่ได้หมายความว่าโหมันจะแบบ burn เร็วแบบหลายคนแบบโหเหมือนแบบกินเข้าไปแล้วแบบจุดการ burn ไขมันส่วนเกินมันก็ได้ผลแต่มันไม่ได้ผลทั้งหมดเพราะอย่าลืมนะครับเพราะเรากินเข้าไปเนี่ยเราไม่ได้กินแค่ไขมันสายกลางเดียวถ้าใครอยากกินไขมันสายกลางเดียวต้องไปซื้อน้ำมันมะพร้าวที่เขียนว่า เอ็ม ซี ที เลยนะครับ เอ็ม ซี ที ตัว M ใหญ่ตัว C ใหญ่ตัว T ใหญ่เขาสกัดเอาน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมากลายเป็นไขมันสายกลางนะครับเป็นส่วนใหญ่อันนี้โอเคเป็นไขมันสายกลางจริงใครกินน้ำมันมะพร้าวก็จะได้ทั้งสายสั้นสายกลางแล้วก็สายยาวจะได้เข้าใจแบบนี้ว่าอ๋อก็ว่าแล้วทำไมบางคนบอกว่า กิน เอ็ม ซี ที ดีกว่าน้ำมันมะพร้าวดีกว่าในแง่นี้ครับคือ เอ็ม ซี ที จะได้ไขมันสายกลางแต่เวลาที่เราสกัดเอา เอ็ม ซี ที ออกมาเนี่ยสารอาหารบางอย่างอาจจะหายไปต้องเข้าใจแบบนี้นะครับเวลาเราสกัดเนี่ยมันก็จะได้บางอย่างที่เราต้องการแต่อาจจะต้องทิ้งบางอย่างไปด้วยอ่าดังนั้นในน้ำมันมะพร้าวมีไขมันสายกลางจริงอันนี้ confirm จากงานวิจัยนะครับแล้วก็ช่วยให้กระตุ้นการเผาผลาญจริงไหมจริงนะครับเดี๋ยวผมพูดต่อนะครับในข้อถัดไปนะครับข้อที่สองของน้ำมันมะพร้าวนะครับน้ำมันมะพร้าวเนี่ยส่งผลต่อการเกิดโรคหัวใจน้อยกว่าไขมันชนิดอื่น เวลาแปลต้องแปลแบบนี้นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไปดูในงานวิจัยลึกๆเนี่ยเขาเขาเปรียบเทียบแบบนี้เขาบอกว่า ประเทศที่กินน้ำมันมะพร้าวเป็นหลัก เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศที่กินน้ำมันพืชชนิดอื่นๆอย่างเช่นน้ำมันถั่วเหลืองเป็นหลักเนี่ยเขาพบว่าประเทศที่กินน้ำมันมะพร้าวเป็นหลักเนี่ยมีอัตราเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจน้อยกว่า ผมไม่ได้กำลังจะบอกว่าการกินน้ำมันมะพร้าวช่วยลดโอกาสการเกิดโรคหัวใจ หรือป้องกันการเกิดโรคหัวใจไม่ใช่นะครับ แค่จะบอกเฉยๆว่าในงานวิจัยเนี่ยเขาบอกว่าประเทศที่กินน้ำมันมะพร้าวเป็นหลัก จะมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจน้อยกว่าประเทศที่กินน้ำมันถั่วเหลืองเป็นหลักนะครับ อย่างเช่นประเทศไทยเนี่ยเราอาจจะกินน้ำมันถั่วเหลืองเป็นหลักนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ โรคหัวใจไม่ได้เกิดจากแค่เรื่องน้ำมันมะพร้าวอย่างเดียว น้ำมันมะพร้าวเป็นเรื่องเดียวที่เขาพูดถึงในงานวิจัย แต่อย่าลืมนะครับ ถ้าเรานะครับออกกำลังกายสม่ำเสมอ ลดข้าวแป้งน้ำตาลที่เกินความจำเป็นนะครับ ไม่เครียด ไม่นอนดึกจนเกินไป เราอาจจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจน้อยลงนะครับ โดยรวมนะน้อยลง แต่ถ้าเกิดว่าเราพูดเฉพาะเรื่องน้ำมันมะพร้าวอย่างเดียวเนี่ยเขาบอกว่าน้ำมันมะพร้าวน่าจะนะใช้คำว่าน่าจะนะครับ มีความเสี่ยงในการกระตุ้นการเกิดโรคหัวใจเนี่ยน้อยกว่าน้ำมันพืชชนิดอื่น ๆ แบบนี้เป็นต้นนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ มันก็พูดยากเพราะจริง ๆ แล้ว หลายคนอาจจะเถียงในใจว่าเอ้ยน้ำมันมะพร้าวก็ดีนะ แต่น้ำมันมะกอกอาจจะดีกว่าโอเคข้อที่สามนะครับคือน้ำมันมะพร้าวเนี่ยช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญไขมันส่วนเกินนี่แหละ หลายคนอาจจะรออยู่รวมถึงผมด้วยนะครับ ผมเคยมีประสบการณ์ว่าเฮ้ยมันจริงไหมนะ เราลองซินะครับมีงานวิจัยอันหนึ่งนะครับทำตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก แล้วคนที่เป็นหัวหน้างานวิจัยชื่อ เอ เจ ดูลูนะครับ <laughs> ชื่อแปลกไหมชื่อแปลกนะครับทำงานวิจัยโดยการที่ให้กินน้ำมันมะพร้าวเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งหรืออาจจะสองช้อนโต๊ะ โดยการที่ในน้ำมันมะพร้าวในงานวิจัยนะครับเขาไม่ได้ใช้น้ำมันมะพร้าวอย่างเดียวด้วยนะครับเขาใช้น้ำมันมะพร้าวที่สกัดเป็น เอ็ม ซี ที แล้วนะครับก็คือเป็น เอ็ม ซี ที oil เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือสกัดเอาเฉพาะสายสั้นเป็นส่วนใหญ่ออกมา เขาพบว่าเวลาเรากิน เอ็ม ซี ที oil เนี่ยประมาณอ่ะ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะต่อวันแล้วกัน เขาพบว่ามันกระตุ้นการเผาผลาญไขมันเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าคนเราปกติเนี่ยก็เผาผลาญไขมันอยู่แล้วนะครับ แต่พอเรา กิน เอ็ม ซี ที oil เข้าไปด้วยนะครับวันละ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะเนี่ยเขาพบว่ามันกระตุ้นการเผาผลาญไขมันเพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ แคลอรี่ต่อวันโดยประมาณนะ เพราะว่าแต่ละคนน้ำหนักไม่เท่ากัน ดังนั้นโอเค ถ้าเราอ่านเนี้ย แค่งานวิจัยนี้อย่างเดียวนะครับ ก็แสดงว่าการที่เรากินน้ำมันมะพร้าวเข้าไปเนี่ยมันอาจจะกระตุ้นการเผาผลาญไขมัน แต่มันไม่ใช่เป็นยาลดความอ้วนนะ ต้องเน้นเรื่องนี้เพราะว่าหลายคนเนี่ยไปเข้าใจว่าอ๋อน้ำมันมะพร้าวเป็นยาลดความอ้วนผมบอกไม่ใช่เลยนะครับ น้ำมันมะพร้าวแค่กระตุ้นการเผาผลาญไขมัน แต่สิ่งที่เราต้องกลับมาทำอีกก็คือ ลดข้าวแป้งน้ำตาลที่เกินความจำเป็น เพราะว่าต่อให้เรากินน้ำมันมะพร้าวแต่ถ้าเรายังกินข้าวแป้งน้ำตาลเกินความจำเป็นอยู่ เราก็อ้วนขึ้นอยู่ดี ถ้าเรากินน้ำมันมะพร้าวแต่เราไม่ออกกำลังกายเราอาจจะอ้วนขึ้นอยู่ดีนะครับดังนั้นสังเกตไหมว่าน้ำมันมะพร้าวเป็นแค่หนึ่งในปัจจัยที่อาจจะมาใช้เป็นเครื่องมือของเพื่อนๆในการกระตุ้นการเผาผลาญไขมัน แต่ไม่ใช่อาหารเสริมลดความอ้วนด้วยนะครับนะต้องใช้คำนี้เลยนะครับ ทุกคนจะได้เข้าใจตรงกันว่าอ๋อ หลักๆเบสิกก็มีสองอย่างคือลดข้าวแป้งน้ำตาลที่เกินความจำเป็นแล้วก็ออกกำลังกายให้เพียงพอข้อสี่ก็คือมันมีส่วนในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรียและเชื้อรานะครับดูงานวิจัยก่อนครับเป็นงานวิจัยเก่าแล้วนะครับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง แล้วนะครับเขาพบว่านะครับในน้ำมันมะพร้าวเนี่ยจะมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าลอริกนะครับ L A U R I C ลอริกนะครับเป็นกรดชนิดหนึ่งนะครับซึ่งเขาบอกว่าเวลามันเข้าไปในร่างกายเนี่ยมันจะถูกย่อยเปลี่ยนเป็นนะครับสารที่ชื่อว่า โมโนลอรินนะครับอ่ะข้ามไปนะครับอาจจะชื่อยาวนะจะเอาเป็นว่าสารที่ชื่อลอริกเนี่ยเปลี่ยนเป็นโมโนลอรินนะครับซึ่งสามารถ ยับยั้งเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสและเชื้อราบางชนิดในร่างกายได้อย่างเช่นถ้าใครเป็นหมอแล้วฟังผมอยู่ก็เช่นพวก Staph aureus นะครับมี Candida albicans เนี่ยเขาพบว่าเวลาที่เรานะครับ ดื่มน้ำมันมะพร้าวเข้าไปนะครับมันจะช่วยยับยั้งแบคทีเรียเชื้อรานะครับแล้วก็ไวรัสได้บางชนิดแต่ต้องเน้นคำนี้นะครับ มันไม่ได้เป็นยาปฏิชีวนะนะครับน้ำมันมะพร้าวไม่ใช่เป็นยาปฏิชีวนะน้ำมันมะพร้าวไม่ใช่เป็นยาฆ่าเชื้อราและน้ำมันมะพร้าวก็ไม่ใช่ยาฆ่าไวรัสด้วยนะครับมันยังไม่ถูกจัดเป็นยานะครับแต่เขาพบว่ามันมีส่วนช่วยในการยับยั้งเชื้อเหล่านี้ได้ก็หมายความว่าถ้าเรามีเชื้อเหล่านี้ในร่างกายเล็กๆร่างกายเรามีเม็ดเลือดขาวที่ไปช่วยฆ่าเชื้ออยู่แล้วส่วนหนึ่งตัวสารลอริกนะครับมันก็เข้าไปช่วยอีกส่วนหนึ่งแต่ตัวมันไม่ได้เป็นยาฆ่าเชื้อนะครับดังนั้นใครอย่าแบบเฮ้ยอ๋อช่วงนี้แบบไม่ค่อยสบายนะครับก็กินน้ำมันมะพร้าวไปเพื่อไปฆ่าเชื้ออันนี้อาจจะไม่ได้ผลนะครับในหลายๆคนเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้มีประสิทธิภาพหรือ potential อะแรงขนาดนั้นที่จะฆ่าได้แต่ว่าอย่างน้อยคือกินมันก็มีงานวิจัยว่าอ๋อมันน่าจะมีส่วนด้านนี้ได้บางส่วนงั้นบางคนก็เลยเอาพวกน้ำมันมะพร้าวพวกนี้ครับอาจจะไปสกัดเป็นอาหารเสริมนะครับหรืออาจจะเอาไปเป็นส่วนประกอบหนึ่งของยานะครับบางตัวหรืออาจจะเอาไปสำหรับทาผิวนะครับเวลาที่อยากจะให้ผิวแข็งแรงขึ้นหรือปกป้องเชื้อก็อาจจะเป็นได้นะครับแต่ว่าเนี่ยครับเขาก็ยึดจากงานวิจัยแบบนี้แหละว่ามีสารลอริกนะครับที่ช่วยได้นะครับอันนี้คือข้อสี่นะครับข้อห้าเขามีงานวิจัยว่าลดความหิวได้หมายความว่าหลายคนอาจจะคิดว่าอ๋อกินน้ำมันมะพร้าวเข้าไปแล้วมันจะทำให้ไม่หิวก็ไม่เชิงขนาดนั้นแต่ว่าจากงานวิจัยพบว่ามันลดความหิวได้กลไกเป็นแบบนี้นะครับผมอธิบายง่ายๆนะครับเวลาเรากินน้ำมันมะพร้าวเข้าไปแล้วปรากฏว่าในมื้อนั้นเราอาจจะลดข้าวแป้งน้ำตาลหรืออาจจะแทบไม่กินเลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเห็นผลมากในคนที่กินสูตรคีโตก็คืออาจจะมีโปรตีนมีผักที่ไม่มีแป้งใส่น้ำมันมะพร้าวเข้าไปนะครับพอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บร่างกายก็จะสร้างสารตัวหนึ่งขึ้นมาชื่อคีโตนนะครับเป็นกลไกการย่อยกันปุ๊บย่อยมาได้คีโตนตัวคีโตนเนี้ยมันวิ่งไปที่สมองนะครับแล้วมันก็ไปช่วยนะครับลดนะครับ ฤทธิ์ของฮอร์โมนตัวหนึ่งที่กระตุ้นความหิวพูดง่ายๆคือเวลาที่เรากินน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเข้าไปนะครับหรือ เอ็ม ซี ที Oil เข้าไปปุ๊บมันก็วิ่งไปที่สมองเพื่อให้สารคีโตนนะครับไปบอกสมองว่าหิวน้อยลงเอาแบบย่อๆแบบนี้นะครับอ่าแบบย่อๆแบบนี้ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาเรากินนะครับถ้าอยากจะได้ผลในการที่เรากินแล้วทำให้ความหิวลดลงแนะนำให้กินก่อนมื้ออาหารประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงอย่างเช่นตื่นมาตอนเช้ากินน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นสมมติครึ่งช้อนโต๊ะก่อนอ่าสมมตินะครึ่งช้อนโต๊ะจะใส่กาแฟหรือกินเพียวๆก็ได้แล้วลองไปวิ่งออกกำลังกายดูเสร็จปุ๊บพอวิ่งเสร็จปุ๊บกลับมาลองดื่มน้ำดูก่อนไปอาบน้ำเสร็จนะครับมันจะทำให้เรารู้สึกว่านะครับก่อนที่เราจะกินอาหารมื้อเช้า เราจะมีความหิวที่น้อยลงเมื่อเทียบกับคนที่ไม่ได้กินดังนั้นหมายความว่านะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะลดความหิวเราก็ต้องกินก่อนมื้ออาหาร หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงซึ่งหลายคนถามว่าถ้าจะลดความหิวแล้วไปกินพร้อมมื้ออาหารได้ไหมมันไม่ทันแล้ว <laughs> มันไม่ทันแล้วนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเรากินไปแล้วพร้อมกับความหิวแต่เราอยากลดความหิวดังนั้นมันต้องรอให้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นที่เรากินนะครับมันแปลงร่างนะครับกลายเป็นสารตัวนี้ที่ชื่อว่าคีโตนแล้วไปบอกสมองก่อนให้ลดความหิวลงนะมันก็เลยต้องกินก่อนอาหาร หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนี่คือเหตุผลและกุศโลบายว่าทำไมถึงต้องกินน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือ เอ็ม ซี ที นะครับก่อนมื้ออาหารที่เราต้องการหยุดหิวหลายคนบอกว่าถ้าเรากินมื้อเช้าก่อนมื้อเช้ามันส่งผลต่อมื้อเช้าใช่ไหมใช่แล้วถ้าเรากินมื้อเช้ามันจะส่งผลต่อมื้อเที่ยงได้ไหม อันนี้พูดยากเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคีโตนที่เกิดจากตัวน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นที่เรากินเนี่ยมันไปหมดซะก่อนตอนเที่ยงเราอาจจะหิวปกติก็ได้ดังนั้นใครก็ตามที่อยากจะใช้สูตรนี้ลองดูนะครับแล้วเราไม่ได้มีโรคประจำตัวใดๆนะครับอย่างเช่นไม่ได้มีเบาหวานไม่ได้มีความดันไม่ได้มีไขมันไม่ได้มีโรคหลอดเลือดสมองไม่ได้มีโรคหลอดเลือดหัวใจลองนะครับถ้าเกิดอยากจะลองดูว่าสูตรนี้ work ไหมนะครับก็กินน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะครับหรือ เอ็ม ซี ที Oil ก็ได้นะครับประมาณครึ่งช้อนโต๊ะประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนอาหารมื้อเช้าหนึ่งชั่วโมงก่อนอาหารมื้อเที่ยงหนึ่งชั่วโมงก่อนอาหารมื้อเย็นแล้วลองเปรียบเทียบระหว่างวันที่กินกับวันที่ไม่กินน้ำมันมะพร้าวดูซิว่าความหิวแตกต่างกันไหมถ้าความหิวต่างกันเออแสดงว่าเรากินสูตรนี้น่าจะถูกแต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันก็ไม่เห็นต่างกันเราก็ไม่จำเป็นต้องเสียเวลากินก็ได้ถ้าเราจะลดความหิวในการใช้น้ำมันมะพร้าวนะครับอันนี้คือข้อห้านะครับข้อที่หกนะครับคืออาจจะมีส่วนในการลดอาการลมชักก็ได้นะครับเข้าใจเรื่องนี้ก่อนนะครับหลายคนบอกว่าเอ้ยน้ำมันมะพร้าวคือยากันชักผมบอกไม่ใช่น้ำมันมะพร้าวไม่ใช่ยากันชักน้ำมันมะพร้าวช่วยลดอาการชักแทนยาได้เลยก็ไม่ใช่นะครับไปดูก่อนนะครับคือในงานวิจัยเนี่ยเขาทำตอนปี สองพันสิบหก เขาเอาคนไข้กลุ่มหนึ่งนะครับที่เป็นโรคลมชักนะครับแล้วเขาก็ให้ทานอาหารสูตรคีโต แล้วในสูตรคีโตเนี่ยเขาใส่น้ำมันมะพร้าวไปด้วยเขาสรุปงานวิจัยตอนปี สองพันสิบหก ว่าเวลาที่เราลดคาร์โบไฮเดรตลงนะครับเกือบหมด เติมน้ำมันมะพร้าวเข้าไปเป็นพลังงานเขาพบว่ามันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า ketone body แล้ว ketone body เนี่ยไปช่วยทำให้คนที่มีอาการลมชักเนี่ยโดยที่ทำงานวิจัยในเด็กด้วยนะ เขาพบว่ามันลดนะครับ อัตราความถี่ใช้คำว่าลดความถี่นั่นก็หมายความว่ามันไม่ได้รักษาโรคลมชักนะครับมันแค่ลดความถี่ของการเกิดโรคลมชักก็เท่านั้นเองนะครับแต่อย่าลืมนะครับเนื่องจากโรคลมชักเนี่ยทุกครั้งที่เราชักหนึ่งครั้ง มันจะมีผลต่อกระแสประสาทในสมองและหลายคนอาจจะชักบ่อยๆทำให้สติปัญญาน้อยลงดังนั้นเนื่องจากนะครับโรคนี้มีผลต่อสมองค่อนข้างเยอะดังนั้นถ้าเราจะทำอะไรก็ตามอย่างเช่นเราจะกินน้ำมันมะพร้าวเราจะกินสูตรคีโตนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆที่ฟังผมอยู่เป็นโรคลมชักปรึกษาหมอโรคสมองที่ดูแลเราก่อนอย่าเพิ่งไปทำอะไรผีผามเองเพราะว่าถ้าเกิดเราชักขึ้นมาอยู่บ้านชักกลางถนนชักกำลังขับรถอยู่เนี่ยมันจะอันตรายต่อทั้งตัวเราแล้วก็คนรอบข้างนะครับอ่ะข้อที่เจ็ดนะครับข้อที่เจ็ดเขาพบว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยเวลาที่เรากินเข้าไปมันจะช่วยเพิ่มไขมันดี ลด แอล ดี แอล เมื่อเทียบกับน้ำมันถั่วเหลืองนะถ้าเราไปดูงานวิจัยเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคนที่ กินน้ำมันมะพร้าวเข้าไปเนี่ยจะไขมันดีเพิ่มขึ้นทุกคนก็ไม่เสมอไปเพราะเขาเทียบกับระหว่างคนที่กินน้ำมันมะพร้าวประกอบอาหารกับคนที่กินน้ำมันถั่วเหลืองประกอบอาหารเขาเขาพบว่าคนที่ใช้น้ำมันมะพร้าวประกอบอาหารเนี่ยจะมี เอช ดี แอล ที่เพิ่มขึ้นและ แอล ดี แอล ก็คือไขที่เราเรียกว่าไขมันเลวเนี่ยลดลงแต่อย่าลืมนะครับว่าอันเนี้ยมันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนหรอกเพราะว่าจากประสบการณ์ผมในการให้คนไข้ลองตรวจดูเนี่ยจะมีคนไข้อยู่ประมาณส่วนหนึ่งเยอะเหมือนกันนะครับที่กินน้ำมันมะพร้าวแล้วอาจจะเพิ่มไขมันดีหรือ เอช ดี แอล แต่จะมีบางส่วนนะครับที่ปรากฏว่าเพิ่มทั้ง เอช ดี แอล เพิ่มทั้ง แอล ดี แอล ก็มีเหมือนกันนะครับดังนั้นถ้าเป็นไปได้ผมแนะนำว่าน่าจะต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์ถ้าใครจะเป็นไขมันในเลือดสูงแล้วจะกินน้ำมันมะพร้าวไปด้วยนะครับที่เหตุผลเป็นแบบนี้เพราะว่ามันไม่ได้เห็นผลแบบนี้กับทุกคนนะครับในงานวิจัยมันก็ไม่ได้เขียนว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เขาดูแนวโน้มว่ามันเพิ่มไขมันดีหรือ เอช ดี แอล แล้วก็มันมีแนวโน้มที่ลด แอล ดี แอล นะครับในคนที่ทำงานวิจัยแต่ไม่ได้หมายความว่า เห็นผลแบบนี้กับทุกคนนะถ้าอยากรู้นะครับก่อนกินน้ำมันมะพร้าวเจาะเลือดก่อนแล้วหลังกินสักเดือนหนึ่งค่อยเจาะเลือดเดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าอ๋อเราเป็นคนกลุ่มที่กินน้ำมันมะพร้าวแล้วไขมันดีเพิ่มหรือเราเป็นคนอีกกลุ่มนึงคือไขมันดีเพิ่มด้วยและไขมันเลวก็เพิ่มด้วยนะครับก็อาจจะเป็นได้นะครับข้อที่แปดนะครับคือบำรุงผิวนะครับ มีงานวิจัยปี สองพันสี่ นะครับเขาบอกว่าเวลาที่เรานะครับเป็นคนที่ผิวแห้งโดยเฉพาะในประเทศที่แบบอากาศหนาวๆหรือว่าบางคนเนี่ยอยู่ประเทศไทยเลยแต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยผิวแห้งนะครับบางคนถึงขั้นเป็น ผื่นแพ้ผิวแห้งพวกเอ็กซิมาพวกนี้เขาพบว่าถ้าเอาพวกน้ำมันมะกอกน้ำมันมะพร้าวชโลมเนี่ยมันก็จะช่วยนะครับลดอาการแห้งของผิวได้ด้วยนะครับเขาพบว่าถ้าเอามันมะพร้าวเนี่ยมาทาบนหน้านะครับแล้วออกไปตากแดดสมมตินะครับเขาพบว่ามันจะช่วยกันแสง ยู วี ได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมลองและซื้อน้ำมันมะพร้าวมาแล้วทาหน้าผมว่าผมไม่ชอบกลิ่นนะครับดังนั้นเทคนิคของผมก็คือแทนที่ผมจะใช้น้ำมันมะพร้าวผมใช้เป็น น้ำมันรำข้าวแทนแล้วก็สกัดเฉพาะตัวที่เราอยากได้นะครับแล้วเอาน้ำมันรำข้าวเนี่ยใส่เข้าไปในกันแดดตัวหนึ่งที่ผมใช้ในคลินิกนะครับก็คือกันแดดเพียวไว้ใครอยากดูสูตรนะครับก็ไปพลิกดูหลังขวดนะครับถ้าใครมีอยู่ที่บ้านนะครับก็ดูว่ากันแดดเพียวไว้แล้วเขาจะเขียนข้างหลังเลยว่าใส่สารสกัดจากน้ำมันรำข้าวเพื่อช่วยนะครับลดการอักเสบจากแสง ยู วี ได้ส่วนหนึ่งนอกจากมี เอส พี เอฟ ห้าสิบนะครับก็ยังมีน้ำมันรำข้าวด้วยใครอยากดูตัวอย่างถ้าใครไม่มีก็พิมพ์คำว่ากันแดดแล้วกันเดี๋ยว Facebook ส่งลิงก์ให้แล้วก็ไปดูนะครับส่วนงานวิจัยอีกอันหนึ่งนะครับมีประมาณตั้งแต่ปี สองพันแปด นะครับเขาพบว่าเวลาที่เราเนี่ยเอาน้ำมันมะพร้าวไปกลั้วปากนะครับแทนน้ำยาบ้วนปากเน้นคำนี้นะครับในงานวิจัยใช้คำว่าเอาน้ำมันมะพร้าวเนี่ยไปกลั้วปาก ใช้แทนน้ำยาบ้วนปากเนี่ยมันจะช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียได้บางส่วนนะครับใช้ยับยั้งเชื้อแบคทีเรียได้บางส่วนดังนั้นผมเคยมีเพื่อนๆถามมาใน YouTube เหมือนกันผมก็บอกว่าเออเนี่ยมีงานวิจัยจริงๆนะครับแต่ว่าผมเองเคยไหมไม่เคยนะ <laughs> ปกติก็ยังใช้ยาบ้วนปากปกติหรือว่าใช้น้ำเกลืออยู่ก็ยังไม่เคยเอาน้ำมันมะพร้าวไปกลั้วปากนะครับใครเคยนะครับแล้วรู้สึกว่ามันเห็นผลไงก็ส่งสักนิดหนึ่งนะครับอยากรู้เหมือนกันข้อเก้าคือลดโอกาสหรือลดความเสี่ยงของคนที่เป็นอัลไซเมอร์ได้นะครับแต่ผมอยากจะบอกว่ามันมะพร้าวไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้เราไม่เป็นอัลไซเมอร์เลยนะครับเพราะว่าถ้าเราไปดูนะครับสาเหตุนะครับไปเปิดหนังสือดูเลยเนี่ยเขาจะบอกว่าจริงๆตัวอัลไซเมอร์เนี่ยมันมีสาเหตุหลายๆสาเหตุทั้งพันธุกรรมด้วยสาเหตุจากเรื่องเกี่ยวกับการพักผ่อนสาเหตุเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับโปรตีนบางอย่างที่อยู่ในสมองที่ถูกสร้างเพิ่มขึ้นดังนั้นสังเกตไหมครับว่ามันมีหลายสาเหตุไม่ใช่มีสาเหตุเดียวแต่เขาพบว่าในงานวิจัยปี สองพันหก เวลาที่เรากินน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเข้าไปเนี่ยมันจะช่วยกระตุ้นการทำงานของสมองได้ดีขึ้นซึ่งเขาก็เลยสรุปว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นน่าจะนะครับน่าจะนะครับช่วยลดอาการหรือลดความเสี่ยงของการเกิดอัลไซเมอร์ได้แต่ก็ยังไม่ใช่วิธีการรักษาตามมาตรฐานนะครับแต่ว่าโอเคแหละก็มีงานวิจัยในแนวนี้ออกมาว่าเออมันอาจจะส่งผลดีกับสมองหรือความจำดังนั้นโอเคนะครับก็แสดงว่ามันก็น่าจะอนาคตนะครับเดี๋ยวเราก็ดูงานวิจัยต่อไปว่ามันมีงานวิจัยแบบนี้ออกมาแล้ว เขาสามารถรู้หรือยังว่าอะไรที่อยู่ในน้ำมันมะพร้าวเนี่ยแล้วสกัดออกมาอาจจะเป็นยาหรืออาหารเสริมเนี่ยที่ช่วยเรื่องอัลไซเมอร์ก็รอดูงานวิจัยต่อไปแต่ตอนนี้ก็คือถ้าใครอยากจะกินเรื่องบำรุงสมองก็อ่าไม่กินน้ำมันปลานะครับก็อาจจะกินเป็นวิตามิน บี หนึ่ง หก สิบสอง หรืออาจจะกินเป็นใบแปะก๊วยนะครับที่เราเห็นบ่อยๆนะครับหรืออาจจะกินเป็นเนี่ยน้ำมันมะพร้าวก็ได้นะครับถ้าแบบกินแบบสบายใจนะครับอ่ะข้อสิบนะครับข้อสิบก็คือลดไขมันรอบเอวหรือลดไขมันที่พุงได้หลายคนบอกฟังแล้วเฮ้ยหูพึ่งเลยงั้นเรากินน้ำมันมะพร้าวเดี๋ยวเราจะได้ลดพุงได้นะผมอยากจะบอกว่าดูงานวิจัยก่อนนะครับในงานวิจัยเขาบอกว่าเวลาที่เรากินน้ำมันมะพร้าววันละ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะแทนอาหารมื้อเช้าจะช่วยสามารถลดรอบเอวได้อันนี้ก็ฟังแล้วลองคิดตามนะครับจริงๆแล้วอะสมมุติอาหารมื้อเช้าผมต้องกินอาหารอยู่แล้วประมาณหนึ่งจานแต่อยู่ดีผมตัดอาหารหนึ่งจานนี้ออกไปแล้วแทนด้วยน้ำมันมะพร้าว หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะเนี่ยมันจริงๆแล้วมันก็พูดยากนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นจากตัวน้ำมันมะพร้าวอย่างเดียวหรือว่าจริงๆแล้วเป็นจากการที่เราเอาข้าวแป้งน้ำตาลในมื้อเช้าออกไป แล้วก็ทำให้ร่างกายเนี่ยต้องหันมาใช้ไขมันสะสมแทนดังนั้นอันนี้ก็อยากจะบอกว่าตัวน้ำมันมะพร้าวอย่างเดียวนะครับถ้าเรากินเข้าไปพร้อมกับมื้ออาหารเช้าบอกยากเหมือนกันว่ามันจะทำให้รอบเอวลดลงแบบในงานวิจัยไหมนะครับเพราะงานวิจัยบอกว่าถ้ากินน้ำมันมะพร้าวทุกเช้าแทนอาหารมื้อเช้าเลยนะครับเขาพบว่ามันจะลดรอบเอวได้ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง นิ้วในหนึ่งเดือนแต่อย่าลืมนะครับแต่นะครับเวลาที่เราคือเราตัดอาหารไปมื้อหนึ่งต้องระวังนิดนึงว่าเฮ้ยเราตัดวิตามินไปด้วยนะเราตัดผักไปด้วยมันอาจจะทำให้หลายคนท้องผูกแล้วมันตัดโปรตีนไปด้วยนะดังนั้นอาจจะทำให้หลายคนกินโปรตีนไม่พอแล้วกล้ามเนื้อฝ่อดังนั้นระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับอ่ะข้อสิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดก็คือก่อนที่ใครก็ตามนะครับจะตัดสินใจกินน้ำมันมะพร้าวเป็นชีวิตจิตใจนะครับแนะนำให้ไปเจาะเลือดก่อนเวลาเจาะเลือดให้เจาะไขมันสี่ตัวคอเลสเตอรอลรวม แอล ดี แอล เอช ดี แอล แล้วก็ไตรกลีเซอไรด์ไปเจาะดูก่อนว่าทั้งสี่ตัวนี้ของเราเนี่ยมีตัวไหนสูงหรือตัวไหนปกติบ้างแล้วหลังจากนั้นเราลองกินไปสักหนึ่งเดือนแล้วลองมาเจาะซ้ำดูครับเราจะได้รู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วฉันเป็นคนที่ไขมันสูงอยู่แล้วไม่ได้สูงจากการกินน้ำมันมะพร้าวอย่าลืมนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยจะตกใจว่าเฮ้ยชีวิตไม่เคยเจาะเลือดเลยไปกินน้ำมันมะพร้าวก่อนแล้วก็ไปเจาะเลือดทีหลังทำให้ไม่รู้ baseline หรือว่าพื้นฐานเดิมของเราเนี่ยว่าเรามีไขมันในเลือดสูงอยู่หรือเปล่านะครับดังนั้นแนะนำให้เจาะก่อนจะได้รู้ว่าอ๋อเฮ้ยจริงๆฉันมีพันธุกรรมเป็นไขมันในเลือดสูงอยู่แล้วนะแล้วการกินน้ำมันมะพร้าวมันก็ไม่ได้ทำให้ฉันเนี่ยไขมันเพิ่มขึ้นหรือก่อนหน้านี้ไขมันไม่เคยเพิ่มเลยกินน้ำมันมะพร้าวเสร็จปุ๊บไขมันเพิ่มเลยเราจะได้รู้ baseline ดังนั้นก่อนกินน้ำมันมะพร้าวแนะนำเจาะเลือดและหลังกินน้ำมันมะพร้าวเจาะซ้ำอีกหนึ่งรอบเพื่อความสบายใจนะครับข้อสิบสองคือคนที่มีโรคประจำตัวไม่ว่าโรคอะไรก็ตามไม่ว่าโรคอะไรก็ตามนะครับนะเพราะว่าโรคมันเยอะมากนะเอาเป็นว่าใครมีโรคประจำตัวหรือมียาที่กินอยู่ประจำก่อนที่จะตัดสินใจกิน น้ำมันมะพร้าวผมแนะนำว่าปรึกษาคุณหมอก่อนนะครับ ถ้าคุณหมอกอไก่ไม่มีความรู้เรื่องน้ำมันมะพร้าวลองปรึกษาคุณหมอขอไข่ ปรึกษาคุณหมอขอควายดู เพราะว่าคุณหมอบางท่านอาจจะชอบเรื่องเกี่ยวกับอาหารพวกนี้ แต่คุณหมอบางท่านอาจจะนะครับไม่ชอบนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องถามคุณหมอที่ชอบดูว่าเออถ้าเขาบอกว่าอ๋อกินได้โรคนี้กินได้นะครับคุณหมอบอกว่าโรคนี้กินไม่ได้ เดี๋ยวเราจะได้มีคนที่ดูแลเราต่อนะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับ ส่วนใหญ่หมอกับคนไข้จะทะเลาะกันเนื่องจากคนไข้จะเอาอย่างหนึ่งหมอจะเอาอย่างหนึ่งนะครับ ดังนั้นคุยและตกลงกันก่อน <laughs> จะได้ไม่ทะเลาะกันนะครับผมอ่าโอเคนะครับ รักทุกคนนะครับ แล้วเจอกันไลฟ์หน้านะครับ พิมพ์คำว่าวิตามินไว้เดี๋ยว Facebook ส่งลิงก์ให้อีกทีหนึ่ง แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ